สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในประเทศไทยไม่ต้องสงสัยเลยอาหารมีขายแทบทุกที่รวมไปถึงบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กอยากจะกินอะไรก็สามารถกดหากดสั่งได้ผ่านออนไลน์แล้วก็ส่งตรงถึงที่บ้าน หลายคนน่าจะสงสัยเหมือนซีว่า แล้วถ้าเราสั่งอาหารเหล่านี้มาส่งตรงถึงบ้านเราจะรู้ได้ไงว่ามาตรฐานเขาดีหรือเปล่า เพราะว่าบางที่หน้าร้านที่เป็นร้านขายก็ไม่มีอีกด้วย ในตอนนี้ก็เลยจัดสกู๊ปพิเศษให้ดูค่ะ เดี๋ยวนี้อยากทานอะไรแค่เปิดอินเทอร์เน็ตก็มีของกินให้สั่งผ่านออนไลน์เลือกเต็มไปหมดเลยค่ะ ของคาวของหวานน้ำผักน้ำผลไม้อาหาร clean food มีหมดตามกระแส หลายร้านค้าออนไลน์ก็เพิ่มความสะดวกมีบริการจัดส่งถึงที่ไม่ต้องเดินออกไปซื้อเอง แนวโน้มของร้านค้าเหล่านี้จะเพิ่มมากขึ้นเพราะไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านทำเองขายเองแบบ homemade ในบ้านง่ายๆ ผู้ซื้ออย่างเราอ่ะจะแน่ใจได้ยังไงว่าอาหารที่ขายอยู่ในออนไลน์ ปลอดภัย กินเข้าไปได้มาตรฐานหรือเปล่า ป่วยไปแล้วจะเอาผิดกับใครได้ ว่ากันไปตามตัวบทกฎหมาย หลายๆร้านก็กำลังทำผิดมีโทษทั้งจำทั้งปรับ เพราะอาหารแบบ Delivery ต้องขอเลขที่อย.ร้านค้าส่วนใหญ่ไม่รู้ก็เลยทำไม่ถูกต้อง
คือถ้าเราทำเป็นอุตสาหกรรมเมื่อไหร่หรือว่ากระจายออกไปขายที่ไม่ใช่หน้าร้านเมื่อไหร่อันนี้ต้องขอจุดประสงค์ก็คือเรื่องของความปลอดภัยเราก็จะดูเรื่องต้องมีข้อกำหนดเรื่องฉลากอะไรด้วยเพราะว่าผู้บริโภคไกลๆไม่สามารถทราบได้หรอกครับว่าอันนี้มันคืออะไรกันแน่คือจดเนี่ยหนึ่งตัวสถานที่นะครับนะฮะสองก็คือตัวผลิตภัณฑ์นั้น
ถ้าไม่แจ้งจะโดนอะไรบ้างคะ
จริงๆโทษก็หลั่นกันไปครับทั้งจำทั้งปรับ
ทำให้ถูกต้องนะคะ จะได้สบายใจช่วงนี้ติดตามข่าวสั้นC3ค่ะ
ชาวเน็ตแห่แชร์แผนที่สายรถเมล์รอบอนุสาวรีย์ชัย เปิดแล้วโรงหนัง VR แห่งแรกในเนเธอร์แลนด์ ผลทดสอบเผยแอปวัดความดันบนมือถือวัดพลาดถึง 80% เว็บ logodust.com แจกโลโก้ฟรีทุกวันอังคาร
ติดตามชมข่าวเทคโนโลยีดีๆ สนุกๆ ได้นะคะ ผ่านทาง Weekly C3 ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางช่อง 3 นะคะ แล้วก็สามารถชมย้อนหลังผ่านออนไลน์ได้ youtube.com/ฉัตรปวี สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ